บล็อกลมนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็บล็อกลมครับซื้อมาใหม่ๆครับ พอได้ใช้ได้สักพักทำไมมันฝืดนะครับ ใบพัดไม่กลางก็เพราะว่า ลูกปืนนะครับลูกปืนที่มีตัวปิดเป็นเหล็กนะครับ มันก็ ส่วนมากจะมีช่องนะครับเวลาเรายิงก็จระบีก็ทะลักไปทั่วก็ทะลักไปทั่วก็ใบพัดก็ไม่กลาง ลองหมุนนะไม่ก๊อกไม่แก๊กครับใบพัดติด แล้วก็ พยายามหาไอ้ลูกปืนที่เป็นซีลพลาสติกนะครับซีลพลาสติกก็จะน่าจะแน่นกว่า แต่ถ้าเป็นเหล็กก็เราจะยิงจนลมมันเข้าจระบีแห้งไปแล้วเราก็ไม่ต้องหยอดน้ำมันอะไรนะครับ ปล่อยให้เหล็กวิ่งเนี่ยเพราะว่าเวลายิงมันก็จะอาจจะมีไอน้ำจาก ปั๊มลมนิดหน่อยครับเราก็ปล่อยให้มันแห้งวิ่งไปเงี้ยวิ่งโล่งๆเงี้ยนะครับ เพราะถ้าเราใส่น้ำมันหรือจระบีมันก็จะเข้าไปที่ใบพัดอีกนะครับ แล้วก็ลูกกงนะครับลูกกง นกนะครับนกก็ ส่วนมากเขาจะใส่จระบีมาให้เรานิดเดียวนะครับเราก็ใส่เพิ่มไปสักหน่อยนะ ใส่เพิ่มไปสัก เท่ากับ สัก ฝาลิโพสองฝาลิโพนะครับจระบีร้อนนะเอ็กตีมอย่างดีนะครับอย่างร้อนอย่างเหลวนะครับอย่าเอาอย่างเหนียวนะครับเหนียวมันจะไปกัดนะครับกัดแล้วก็ฝืดนะครับอย่างเหลวมันเป็นน้ำครับ แล้วก็พอเกณฑ์เราก็หากระดาษแข็งอะไรก็ ทาบนะครับ ทาบดาบนะครับดาบ สัก 4-5 ชุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าประเกนนี้ฉีกเราก็ จะไม่เสียเวลาวัดตูดนี่ครับ คนก็เอาน้ำมันเครื่องทานี่แล้วก็เอากระดาษวางก็จะเสียเวลา แล้วก็ทาบแล้วก็หากระดาษแข็งนะครับ ปากกาขูดปากกา ขีดตามรูนะครับตามรูแนวประเกนนะครับ ทำเผื่อไว้เลยนะครับ นี่ก็จะระบีก็จะเต็มไปหมดนะครับ ก็แรกๆก็แรงนะหลังๆไม่มีแรงที่ไหนได้ครับ ไอ้ลูกปืนแบบที่เป็นเหล็กนะครับ ก็กั้นลมแต่พลาสติกไม่รู้ว่าจะกั้นลมได้ไหมครับ ปิดสนิทไหม อาจจะทะลักเหมือนกันก็ได้นะครับ แต่เหล็กนี่มันจะมีร่อง พับก็เลยลมเข้าได้จระบีก็ทะลักออกมา อันนี้น่าจะทะลักจนแห้งนะครับอันนี้เราก็เช็ด ก็น้ำมันอะไรก็ไม่ต้องหยอดนะครับ ใบพัด ไม่กลาง ใบพัดไม่กลาง จระบีเพียบ จระบีที่ยังไม่แห้งมันก็จะมีน้ำมันด้วยนะครับ ใบพัดไม่กลาง แล้วก็ น้ำมันก็ไม่ต้องหยอด ทุกวันนะครับน้ำมันก็ จริงๆไม่ต้องหยอดเลยก็ได้นะหรือว่าจะบางคนก็หยอดเดือนละหยด เดือนละหยดก็ได้นะ น้ำมันที่เหลวนะครับ แต่ไม่ควรจะหยอดนะ นี่บางอันก็ ติดหนับเลยครับไม่ออกเลยครับต้องแงะเอาครับ ไม่ออก เนี่ยบล็อกครับแรกๆแรงหลังๆทำไมไม่แรง ถ้าหลายปีก็จะติดถ้วยนี่นะ บางทีมันก็จะรุนนะครับลูกปืนมันจะรุนมาติดข้างหลังนี่ก็ต้อง ขัดนะครับ ขูด ขัดขูดออกประมาณ ครึ่งของครึ่งมิลนะครับขูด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 ออกว่าลูกปืนมันจะมาชนข้างหลังนี้ ก็นี่ครับปัญหาไม่มีอะไรนะ มีจระบีทะลักแต่ไม่รู้ไอ้ บางระบบก็ ถ้าซีลนี่ไม่ดีก็จระบีจากลูกกรงก็ทะลักมาได้เหมือนกันก็ต้องการเช็คก็คือหมุนนะครับ หมุนแกนบล็อกลมนะนอนแล้วหมุนแกนบล็อกลมใบพัดจะต้องกางแกรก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 นะครับถ้าเงียบก็แสดงว่าใบพัดไม่กาง เวลาหมุนนะหมุนแกนบล็อกลมนะครับ มันจะต้องดังแกรกแกรกใบพัดจะต้อง กางออกมาแกรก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 นะอันนี้ไม่กางนะครับ ไม่มีกำลังนะแล้วก็จะไปฝืดนะครับเนี่ย ขูดเสื้อนะขูดเสื้อก็เป็นรอยนะแล้วก็ทำการอันนี้ถ้า ทำเนิ่นๆก็จะดีนะจะรอยจะไม่มาก แต่สังเกตดูนะถ้าบล็อกลมยิง หมุน เวลาเรายังไม่ได้ถอดนะหมุนด้าม เสียบบล็อกนะหมุนพัดใบพัดต้อง กลางนะครับแก๊กแก๊กแก๊กนะครับ ถ้าไม่กลางเราก็รีบมาทำความสะอาดนะครับ เช็ดทำความสะอาด นี่ครับปัญหานิดหน่อยนะ แต่ว่า ต้องดูแลตลอดนะ